สวัสดีครับ พบ กับดาบก้อยบ้านนาป่าดอนครับ วันนี้เราอยู่ทุ่งนาครับ จะมาดูครับคลองไส้ไก่ที่เราขุดไว้ ได้เวลา ปล่อยน้ำ ทดลองดูนะครับว่าจะไหลไปทางไหนบ้าง ครับไปดูกันเลยครับ ครับ นี่ได้น้ำจาก โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ของเรานะครับเปิดใส่หลุม ขนมครกข้างบนนะครับให้ไหลไปสองทาง ฝั่งแรกครับมาทางนี้นะครับที่ เราขุดไว้ในป่ากล้วยนะครับ เป็นคลองไส้ไก่ครับมา แล้วก็ทำเป็น เป็นฝายไว้ตรงนี้นะครับฝาย กั้นน้ำไว้ เพื่อชะลอน้ำที่อยู่ด้านบนไม่ให้ ไหลแรงมากเกินไปนะครับ ทำเป็นฝายก็ต้อง ก็จะถ้าล้นฝายมาตรงเนี้ยก็จะมาทางนี้นะครับ มาถึง หลุมขนมครกตรงนี้ครับ ฝั่งนี้ยังไม่ถึงครับมาแล้วก็มาเรื่อยๆนะครับ ครับฝั่งนู้นมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆก็จะถึง หลุมขนมครกฝั่งนี้ครับ ครับรอรอนะครับรอให้มาถึงก่อนนะครับ แล้วมาดูฝั่งนี้บ้างครับทีนี้ ครับฝั่งนี้นะครับที่เราขุดไว้ที่จะให้มา ไปหาต้นลำไยนะครับ ต้นลำไย ครับมานี้นะครับ ก็จะมาถึงหลุมขนมครกตรงนี้นะครับ หลุมขนมครกเราก็ทำ ฝายเล็กๆกั้นไว้นะครับตรงนี้ ตรง เพื่อให้ชะลอน้ำให้อยู่ในหลุมขนมครกตรงนี้ให้นานๆนะครับ ต้นลำไยต้นนี้จะได้ดึงไปใช้ได้ ครับทีนี้ก็ จะไหลมาทางนี้นะครับไหลมาเรื่อยๆถึง หลุมขนมครกฝั่งนี้ครับ ก็มีต้นกล้วยนะครับแล้วก็ต้นลำไยต้นนู้น ก็จะพักไว้ตรงนี้ก่อนครับ พักน้ำตรงหลุมขนมครกตรงนี้ไอ้ต้นลำไยต้นโน้นก็จะดึงน้ำจากตรงนี้ เอาไปใช้ ยังไม่เสร็จนะครับ คลองไส้ไก่ ที่ว่าจะขุดไปทางนู้นก็ยังยังอยู่ยังไม่ได้ขุดไปนะครับ ก็ ทำไปทีละเล็กละน้อยครับ วันไหนว่างก็ ออกมาทำครับ โบนครับนี่ โบนเป็นห่านหัวสิงตัวผู้นะครับ ไม่มีคู่ เมียเขาตายหมดตายแล้ว อยู่ตัวเดียวเป็นโสดครับตัวนี้ ครับที่จะขุดมาตรงนี้ก็ยังนะครับยัง ยังไม่ได้ได้มาครับ มาก็จะทำเป็นหลุมขนมครกตรงนี้นะครับ เป็น เพื่อให้ต้น เนี่ยได้อำน้ำไม่ใช้นะครับ นี่ก็จะ ผ่านมาต้นมะม่วงตรงนี้ ครับจะมาจบตรง อินทผลัมต้นนี้นะครับ อินทผลัม ตรงนี้ครับ ครับย้อนย้อนมาดู ฝั่งทางนี้หน่อยนะครับ ครับมาแล้วครับน้ำมาเริ่มมาแล้วครับ เริ่มลงหลุมขนมครกตรงนี้แล้วครับ ถ้าเสร็จจากตรงนี้ก็จะล้นมาตรงนี้นะครับ ล้น เดี๋ยว ต่ำๆท่านหน่อย ครับตรงนี้ล้นมานะครับ เดี๋ยวทำลองให้เขาหน่อย ทำลองให้หน่อยนะครับ ครับล้นมามาถึง หลุมขนมครกตรงนี้ ตรงนี้ครับ ดูว่าจะมาถึงไหมนะครับถ้ามาไม่ถึงเราก็จะมาปล่อยน้ำ ตรงหลุมตรงนี้นะครับ ปล่อยน้ำหลุมตรงนี้ ถ้าเราปล่อยน้ำหลุมตรงนี้ ต้น ชะอมนะครับต้นชะอม ก็จะได้น้ำไปด้วยนะครับ จะได้ออกยอดนะครับ มันแรงก็ไม่มียอดนะครับตรงนี้ ยังไงเราคงต้องมาปล่อยตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าปล่อยตรงนี้แล้วอินทผลัมต้นนี้ เขาก็จะได้น้ำไปด้วยนะครับ ก็จะล้นปล่อยก็จะล้นมาตรงนี้ ลงมาหลุมขนมครกตรงนี้เหมือนเดิมครับ ครับ แต่ก็ยังจะ ขุดไปทางนี้อยู่นะครับเพื่อให้ ต้นกล้วยต้นนี้ เขาได้รับน้ำเหมือนกัน ครับ ตัวนี้ ดูแห้งแล้งเลยนะครับแห้งเลย ไม่มีน้ำ ไม่ได้มาสองวันนะครับแห้ง เดี๋ยวก็จะ ลดเอานะครับวันนี้ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ครับจะเต็มนะครับแป๊บเดียว เดี๋ยวก็จะล้นนะครับ กว่าจะล้นได้ก็ต้อง น้ำก็จะเอ่อรออยู่นี่นานอยู่สักพักนะครับ จะได้ซึมเข้าไปใต้ดินได้นะครับให้ต้นไม้เราชุ่มชื้น ครับฝั่งนี้มาถึงหลุมสุดท้ายแล้วครับ ครับ สล้วนเขาจะล้นมาทางนี้ครับตามแนวทางที่จะขุดต่อไปนะครับแต่ทางนี้ อาจจะล้นหลุมนี้นะครับถ้าจะล้นนะครับ ครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องดาบก้อยบ้านนาป่าดอนด้วยนะครับ ครับเดี๋ยววันต่อไปเราจะมาอัปเดต เรามาถ่าย ป่ายางนะครับป่ายางนา ที่เราปลูกไว้นะครับ ว่า หน้าแล้งนี้จะ รอดไหม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วยนะครับครับขอบคุณครับ